สวยมากเลยค่ะ ยังกับเมืองสวรรค์ โอ้ยมันโรแมนติกมากๆเลยค่ะ ใครอยากดูต่อนะคะ ฝากดูใน YouTube Channel มาดามบ้านนานะคะ <laughs> ดูจ้า สวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยกรี๊ดกรี๊ด